เห็นน้องฟรีสไตล์กับ แนวเพลงลูกทุ่งอินดี้ เคยเต้นลูกทุ่งอินดี้อะไรอย่างเงี้ยมาก่อนไหม เคยไหมครับหรือว่า
อ่า เคยตอนมัธยมค่ะ
อ่ะมาลองดูกัน โอเคครับ เออ
เอาเพลงอะไรดีคะ
ไปแบบ
เอาเพลงแห่งชาติเพลงอะไรก็มาเลยเพลงแห่งชาติ
ลูกทุ่ง
เยแลนก็ได้ครับเยแลนก็ได้
อย่าลงอย่าแหลมมากมาเลย
อยากอยากดูแนวลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อย
เต้นไปไม่ต้องคิดมาก
งานอะไรคะลูก
วันนี้ รักใครชอบใครนะครับให้กำลังใจน้องๆด้วยนะครับอันนี้น้องไฟน้องปี
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
มากเลย พี่ได้มีคำถามนิดนึงครับคือเราทำงานอยู่ในโตเกียวมิวสิกเนี่ยเราอยู่กับสื่ออยู่เยอะมากเลยจะต้องมีสื่อคอยชื่นชมแล้วก็รอวิพากษ์วิจารณ์เราอยู่ตลอดเวลานะครับถ้าเมื่อไหร่ที่น้องโดนวิพากษ์วิจารณ์ในทิศทางที่ไม่ดี
อืม
น้องจะรับมือตรงนี้อย่างไรครับ
อ่า ส่วนตัวหนูเป็นคนคิดมากประมาณนึงค่ะแต่ว่า
เหนื่อย
ถ้าแบบว่ามีกระแส ด้านลบตีกลับมา หนูก็จะรับฟัง
อืม
ทุกคอมเมนต์ค่ะแต่ว่า อันไหนที่หนูสามารถปรับได้หนูก็จะปรับค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้ามัน ถ้ามันเกินหนูก็ จะรับทราบแต่ว่าก็ จะทำให้ดีที่สุดค่ะสำหรับกระแสด้านลบของหนูค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
เออเคยเคยรำไหมคะ รำได้ไหม
ไม่เคยรำค่ะ
อยากดูไหม
จีบ
ลองดูได้ไหม
จีบนิ้วจีบจีบนิ้วให้ดูหน่อยอืม
จีบความจีบไง พอได้ไหมครับเพราะเพราะเพราะเราอาจจะมี
จริงๆแล้วเราเราอาจจะมีแบบมีวัฒนธรรมโชว์วัฒนธรรมอยู่แล้ว
วัด โชคใช่
ซึ่งมันไม่อาจจะมีเราจะมี
คือโตเกียวมิวสิค
ต้องมี
เราจะต้องมีโชว์วัฒนธรรมที่ต้องใช้แบบการรำการฟ้อนในในช่วงของโชว์บางโชว์
โชว์ของเราค่อนข้างวาไรตี้มากเลยครับไม่ว่าจะเป็นทั้งลำหมอลำลูกทุ่งอินดี้สตริงคือแบบอย่างที่บอสบอกไปครับมันมีเยอะมากเพราะฉะนั้นเราต้อง
ขอขอ ไม่ แบตหมด
ขอดูได้ไหมคะไม่ไม่ใส่เพลงก็ได้ขอดูลำสัก step หนึ่งเท่าที่เราได้เท่าที่เราเคยรำได้ไหม
เอาเท่าที่เราเข้าใจ
เอาฟรี
ไม่ไม่
เท่าที่เราได้ลอง improvise ดูก็ได้ครับ
เอาทานไหมให้หน่อย อืม
ได้อยู่นะ
ไม่ใช่เอาไมค์ออกจากน้อง แต่ไมค์เนี้ยแบตหมด
เอามาขอ
ขอขอเดี๋ยวเราเอาเอาเอาไมค์ก่อนนะขอขอดูลำหน่อยเอาเท่าเท่าที่เราได้เท่าที่เรามีพื้นฐานเนี่ย
ไม่ได้รำสองมือ อ่า
อะไรปะ
อืม อืม
อ่าโอเค ปกติเต้นเต้นที่เราเต้นอยู่ปัจจุบันเนี่ยค่ะใส่ส้นสูงไหม ใส่ส้นสูง เต้นบนส้นสูงได้
การเตรียมความพร้อมมาก็ดี
พร้อมใช้งานเลยไม่ต้องทำเลยอย่าง ยิ้มแย้มแจ่มใส แบบฤดูกาล
เออ
ประมาณนี้ ไซส์ประมาณนี้ มันไซส์ ไซส์ L ไซส์
ดูไม่เหนื่อยไหม
เพราะหน้าหน้ามันสดไง ยิ้มแย้มแจ่มใสไง อืม
โอเคค่ะ ลำได้ไหมลำ
ลำลำให้ดูหน่อย
มันได้ค่ะเรียนจบหน้าสิบ
อ่า
อืม
ขอขอดูหน่อยจ้า
<laughs> เออเจี๊ยบ อืม เออเอา แล้วก็สุดท้ายมารวมกันทุกคนใช่ไหม รวมยืนให้เราดูเนาะ อืม
บายสีสู่ขวัญเนาะ
อืม
แบตหมดแบตไฟไฟ
โชว์บายสีโตเกียวบายสี เอานี่ก่อน
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคพี่ต้าอยากเห็นอีกอย่างหนึ่ง
อืม
ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับเนี่ยพี่ต้าจะมีเพลงให้หนึ่งเพลงแล้วพี่ต้าอยากให้น้องลองด้นสดให้พี่ต้าดู ครับ
อ่ะสุดท้ายขอขอกับแดนเซอร์หน่อยค่ะ
ชอปเปอร์
ชอปเปอร์
เธอน่าจะเป็นน่าจะเป็นตัวถ้าถ้าเป็นแดนเซอร์น่าจะเป็นตัว
น้องครับน้องสู้คนนี้นะครับคนนี้เขา energy เยอะ
เออเออเออ อ่ะลองดูสิ
อ่ะมีเท่าไหร่ใส่ไปยังเลยเนาะ
ไปไป
เออมามึงเจอของแอล มึงเจอไฟป่ามาแล้ววันนี้
ละถึงยังไงให้มัน ยาก สาวคนอกหัก คือสุขเฮา ผู้สาวสา กับชีวิตที่ผ่านมา กับน้ำตาที่เสียไป บน
ติดตามโลโซ
เขาโลโก้ประจำใจ คือฟังลำโบรักยามใหญ่ คนก่อนบ่ได้ มักหลายกันยัง ว่า ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะ
ไปไป
เฮ้ยเฮ้ยสู้กันเฮ้ยเฮ้ย มา
แข็งแรงเขาเต้นอยู่บนส้นสูง
แขนขา
ผสมอยู่ ขั้นหนึ่งเนาะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคไม่มีคำถามแล้ว
อืม
ไม่มี
เป็นคนที่มี energy เยอะเหมือนกันเนาะอืมก็แบบเราแข็งแรงมากๆนะครับขอชื่นชมเลยก็คือแบบใส่ส้นสูงมาด้วยแล้วก็ต้องเต้นท่าคนนี้ด้วยซึ่ง energy เขาเยอะมากเลยก็ก็ไม่ได้แผ่วเลยนะครับผมเก่งมากๆครับขอชื่นชมครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอบคุณทุกคนค่ะ โอ้ยเอา
<coughs> วันละสี่คนวันละสี่คน
จะมีเตรียมไหมครับเผื่อเขา
รวมช่วงนี้ก็ดี
จะได้ให้เขารอ
ใช่ใช่รวมยืนรวม
อ่ะขอขอทุกคนเนาะ ทุกคนบนเวทีได้ไหมครับ
แล้วแล้วลองเต้นด้วยกันทุกคน
ให้เขาเต้นอีกทีก็ได้นะ
เออเออ
รวม
ขอขอทุกคนบนเวทีอีก
ให้เขานำเสนอความเป็นเขาอีกนิดนึงก็ได้ครับ
แบบพอเต้นนะคะ
อยู่ด้วยกันลองดู
เจ้าภาพเตรียมเงินไปจ้างเด้อ
<laughs>
เฮ็ดคักอยู่ดีพี่น้องคักคักอยู่ดี
แต่แต่เดี๋ยวจะ ถ้าใครสนใจออดิชั่นรอบสองเรายังมีอยู่เราอาจจะรับเพิ่มมากกว่านี้นะคะ
คือตอนนี้สมัครเข้ามาเลยสมัครเข้ามาเลยพี่น้องเพราะว่าเขารับตลอดเรารับยังรับเรื่อยๆแล้วเราก็ออดิชั่นตลอดอ่าอุ้ยเรียงตามความสูงเลย
เฮ้ยเออ เรียนตามความสูงมาก
แต่พอใส่รองเท้าเข้าไปแล้วอาจจะไม่เท่าไหร่ไม่ต่างเท่าไหร่
อ่ะสลับกันใช่
ใช่ไหม
ส้นสูงส้นสูง
ใช่เพราะอันนี้อันนี้ต้องสูงอันนี้สูง
เออขอขอสอบถามนิดนึงอ่ะเคลียร์พื้นที่หน่อยค่ะเดี๋ยวพี่จะขอดูสักเพลงแบบ พอกัน นะครับกับ
ลองนำเสนอความเป็นตัวของคุณให้ให้โดดเด่นออกมาให้ได้มากที่สุดถ้าณวันนี้เราจะต้องเลือกไปแค่หนึ่งคนให้คุณคิดไว้ว่านั่นคือเป็นคุณและทำยังไงคุณถึงจะได้ มันมาซึ่งสู้ๆนะครับผมน้องเต้นได้ไหมครับตรงนั้นติดเกินไปไหมสามารถลงลงมาอะไรอย่างนี้ได้นะแบบแบบ layer กันได้ครับอยู่ในกล้องไหมครับ
พี่ พี่ พี่ไม่เอาความเป๊ะนะพี่ไม่เอาแบบ
ความจอย
ภาพเป๊ะพี่อยากดู inner พี่อยากดู การ entertain อยากดูหน้าตาอยากดูพลังมากกว่าพี่พี่ไม่เอาท่าไม่เอาท่าสวย เออ ขอขอดูว่าอยากให้ relax อยากให้แบบ ดูแล้วน่าดูดูแล้วอยากดูอ่ะทำไงให้พวกพี่อยากดูทำไงให้บอสอยากดูไปเรื่อยๆเออ
และ present ความเป็นตัวของตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดครับทำยังไงก็ได้ให้เรารู้สึกว่าคุณกำลังเตะตาเราอยู่
อะไรครับหนึ่งเพลง
เรื่องราวมันเห็นตัวเองอายุเยอะสุดเรื่องราว
เรายังรับสมัครเพิ่มนะครับอันนี้เราเอามาให้ดูแค่สี่คนแต่เรารับจริงๆอ่ะเป็นสิบกว่าเลยนะครับ รับจริงๆอ่ะสิบกว่าเลยสมัครเข้ามาเลยนะ ไม่หรอก
โอเคค่ะ ขอบคุณพี่แอนอรดีด้วยนะคะ
ที่ขับร้องให้เราวันนี้
ที่ขับรอให้เราวันนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ที่เดินทางมาออดิชั่นกับเราในรอบแรกวันนี้เนาะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเราในอย่างอย่างที่บอกนะคะว่าโตเกียวมิวสิคใน ในฤดูกาลหน้า สิ้นปีนี้ใกล้สิ้นปีนี้เราจะทำโชว์ใหม่แล้วก็เป็นภาพใหม่ของโตเกียวมิวสิครวมไปถึงน้องๆถ้าได้มาอยู่ในครอบครัวโตเกียวไม่ใช่แค่เป็นแค่แดนเซอร์ที่เต้น แล้วหายไป พวกหนูจะต้องมีตัวตนมากขึ้นมากกว่าเดิม แม้กระทั่งตอนซ้อม จะมีคลิปจะมีไลฟ์สดจะมีอะไรที่ทำให้ทุกคน ได้มีตัวตนเพิ่มมากขึ้น อย่างที่พี่ตั้งถามว่ามันจะมีทั้งคำติชมเนี่ยวันนี้เริ่มแล้วติแล้ว
ตอนนี้ก็เริ่มแล้ว
เออชมแล้ว มันจะมีมาเรื่อยๆตั้งแต่วินาทีที่ ตั้งแต่วินาทีนี้ด้วยซ้ำหมายถึงว่ายังไม่ได้อยู่ในครอบครัวเลย ถ้าเราไปอยู่แล้วมันจะต้องมี คำวิพากษ์วิจารณ์มากขึ้นหนึ่งรวมไปถึงการซ้อมที่เข้มข้นมากขึ้น อ่า นะคะที่ที่เราจะต้องอยู่ด้วยกันกับ กับเพื่อนๆพี่ๆในค่ายในวงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กิจกรรมโตเกียวก็มาก
เยอะมาก
มากกว่าการเต้นธรรมดาถ้าถ้าน้องๆได้ติดตามโตเกียวมิวสิคน้องๆจะรู้ว่ามันไม่ใช่มีแค่ออกงานคอนเสิร์ต เรามีกลุ่มปิดที่เป็นละครเวทีเรามี กลุ่มปิดที่เป็นกิจกรรมกีฬาต่างๆเล่นการละเล่นต่างๆเราทำทุกอย่างไม่ได้หมายความว่าเราจะเอาคุณมาเป็นแดนเซอร์แล้วคุณจะอยู่ในแค่แค่ part นั้น นะครับก็ก็เลย อ่าอยากให้พร้อมในจุดจุดนี้ด้วย เพราะว่าเราเราจะเป็นอะไรใหม่ๆใหม่ทุกคนรวมไปถึงผู้บริหารแดนเซอร์เซ็ตเซ็ตผู้ชายก็ใหม่กับการที่เราจะกำลังจะทำด้วยเหมือนกัน